สวัสดีค่ะ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์มาแล้วนะคะ พี่ใหม่ทำก๋วยเตี๋ยววันนี้ มาเด้อ มากินกับพี่ใหม่เด้อ น้องลาตี น้องไข่ น้องโกม น้องตุ้ย แม่น้องเจมส์ เพื่อนหน่อย หมูยิ้ม มาเด้อ มาเด้อ นี่ อันนี้ผักชีนะคะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวทำเสร็จ ต้มเสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อม ลูกชิ้นยักษ์พี่น้อง พี่ใหม่ซื้อจากร้านงานไทย โอ้ย มึงเนี่ย คักบ่น้องลาตี น้องไข่ น้องโกม โอ้ พูน ใหญ่บ่ <laughs> ลูกชิ้น ลูกชิ้นยักษ์นะคะ อย่างใหญ่เลยนี่ แซ่บๆ นำกันเด้อ ลูกชิ้นยักษ์ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์ ผักก็มีถั่วงอกนะคะ ผักชี สลัด อันนี้ชามของคุณสามี อันนี้ชามของพี่ใหม่ เผ็ดนี่ ใส่ลูกชิ้น ลูกชิ้นยักษ์สองอันนะคะ สองลูก พี่น้องเอ้ย น้ำลายไหล เผ็ดคักได้ถ้วยพี่ใหม่นี่พี่น้อง มึงเนี่ย ซิม ซิม พุ้น พริกล้วนๆ นะคะ ไม่เผ็ดไม่อร่อยเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บคัก แซ่บอีหลีเด้อ แซ่บคักอีหลี ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามพี่ใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้พี่ใหม่ด้วยนะคะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ค่ะ บ๊ายบาย มาเด้อ กินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์ อันนี้แม่ย่าเพิ่นเฮ็ดเค้กไว้ให้นำพี่น้อง แม่ย่าเฮ็ดให้ เพิ่นฮู้ว่าลูกสะใภ้เพิ่นมักกิน Kuchen Kirschen อย่างแซ่บแม่ย่าเฮ็ด นี่ มาเด้อ บรรยากาศก็ -1 องศาพี่น้อง ข้างนอกเย็น นก ให้อาหารนกนำ เห็นบ่ บ้านนก <laughs> มา มาจ้ะ กินนำกัน แค่นี้ก็นอจ้ะ บ๊ายบาย